เอาละครับพบกับผมนะครับ KoonChayFiw แล้วเย้กลับมาอยู่ใน Minecraft Pixelmon เหมือนเดิมอ่าอ้าว River อ่าเมื่อเมื่อวานน่าจะได้ดู เอส เอ โอ กัน อ่าวันนี้มา Pixelmon แล้วกัน พอมาคิดคิดดูที่บอกไว้ว่าจะไอ้นั่นอ่ะจะทำดราก้อนบอลไปด้วย คิดว่าไม่น่าจะไหว เอาเดี๋ยวรอรอให้ Pixelmon หรือไม่ก็ เอส เอ โอ จบก่อนแล้วกันค่อยเอาดราก้อนบอล อ่ะโอเคนะ เดี๋ยว เอส เอ โอ เดี๋ยวจะแจก mod ทีหลัง <laughs> ถึง part ที่ห้าก่อนมั้ง เดี๋ยวค่อยแจกห้าหกอ่ะ mod มันเยอะ <laughs> ทำนาน อ่ะมาไฟล์ไปก่อน เปียงไม่ตายว่ะ อ่ะถ้าอะไรไม่รู้ เปียะ Master Ball drop ไหม ไม่ drop อะไรเลย <laughs> drop อะไรมาเนี่ย อ่ะนี่ตอนตอนเข้ามามี Desert Hill เกิด ดูหน่อยดูหน่อย Desert Hill หูสีเขียวเนี่ยอ่ะนั่นไง โอ้โห มันเกิดข้าง <laughs> กับวันนี้เลย อ่ะ จึ๊บ อ่า มา lucky block วันนี้อีกสามสองอัน ตอนนี้ยังมีของเหลืออยู่ หลังๆอาจจะน้อยลง <laughs> อ่ะ เปี้ยเรียบร้อย อ่ะ ได้แหละแคนดี้มา ไอ้นี่แมว มา การ์ดอน การ์ดอน ไปเลย ไปโคซ่าใช้เอาเล้งไป แปะ โอ้โห โคตรแรง ตายเลย อ่า drop ruby มาให้เราเอาไปแลก <laughs> เอาไปแลกเป็น อ่า lucky block มา สัก ruby นี่ใช้ได้กี่อันนะ <laughs> จำไม่ได้ว่ะ สร้างเองแล้วลืมเอง มาฮิวก่อน ตืด ตีด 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 อ่า part ที่ part นี้ part ที่สามสิบเอ็ด จะได้ลงวันที่เท่าไหร่ น่าจะวันที่ อืม เดี๋ยว นี่นั่นสองสามสี่ น่าจะวันที่ห้าแหละ <laughs> โอ้โห อีกเป็นอาทิตย์เลย วันนี้วันที่อัดวันที่ยี่สิบเจ็ด มา เดี๋ยว part นี้เราจะไปที่ใหม่กันละ เราขี้เกียจเราไอ้นี่ละ อ่า ไคโอก้า มาแลกของ เอาเตียงมาด้วยไหมเนี่ย อ่า เอามา แลกเลยเป็น นี่ มาได้แปดอันเอง <laughs> น้อยจัง หาอะไรแลกอีกดี อืม เอาเก็บก่อน จึ๊บจึ๊บ อันนี้อะไรเนี่ย ขวด Dragon Bead อีกแล้ว Dragon Egg เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยแลก เอาอะไรแลกดีเนาะ Ender Pearl อืม ตรงนี้มีหก อันนี้มี สองเป็นแปด แลกได้ไหม อ่า ได้อยู่ จึ๊บจึ๊บ อ่า สิบหกแล้ว อีกสักหน่อย เหมือนเริ่มจะหมด อ่า ของเริ่มไม่มีไม่พอแลกว่ะ ยังไงดีเนี่ย เออ มีเอมเมอรัลด์ อ้อ นี่ไงทอง จะไปคุยกับหมอทำไม ตึ๊บตึ๊บ เป็นยี่สิบสี่ ตึ๊บตึ๊บ สามสิบสอง อ่า โอเค สามสองละ อ่า มาจากกล่องไหนเนี่ย กล่องนี้ <laughs> มา เปิดอีกสามสองอัน เดี๋ยวค่อยเปิด เราบินไปก่อนดีกว่า อ่ะ ขี่ลาติอัสไป ที่ไหนวะ ฝั่งนู้น โอ้โห ห้าพันกว่า ก็ปิดไอ้นี่ก่อน ดัน อ่ะ ตายปีนไป <laughs> ยาวๆ จะมีตัวอะไรเกิดตอนเราบินอยู่ไหมเนี่ย อ่ะ ไปก่อนแล้วกัน แถวนี้เป็นเมซ่าก็จริง แต่มันไม่มีเมซ่าไบต์ โฮโอก็ไม่เกิด อ่ะ มันไม่ใช่เมซ่าไบต์ มันมีแต่เมซ่าอะไรไม่รู้ ตรงเนี้ยเมซ่า อันนี้เป็น อ่า เมซ่าอะไรวะ อ่านไม่ออก ไม่รู้ โอ้ย รูอะไรวะเนี่ย มีนก เอ้ย โห โคตรใหญ่ เมแทง อ่ะ เนตกอสไม่เกิดเลย ปาปาบินไปอีก สี่พัน กว่าบล็อก โอ้โห ไกลแน่นอน ตัดคลิปดีไหมเนี่ย เออ ตัด ขอตัดดีกว่า ไปใกล้ๆถึงแล้ว เดี๋ยวอัดอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวความจำเต็ม ยังไม่ render เลยไอ้ Sword Art ตอนที่สอง อ่ะ ตัดก่อนนะ หืม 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 lucky block เหรอ เออ มันยังอยู่นี่หว่า ก่อนที่เราจะลงอันนี้ไป ลง Pixelmon มันก็ยังมีอยู่ อ่ะ อันนี้ดีแน่นอน เอ้ย ดาบ โอ้โห ดาบฮีโร่อะ ของไอ้นี่มันจะเป็นฮีโร่อ่ะ ขึ้นยังไงเนี่ย จึ๊บ อืม มา ไปต่อ ไปต่อ ไปละ อ่ะ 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 เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว lucky block เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย แต่ก็ใกล้แล้วแหละ อ่ะ แวะขุดสักหน่อย จึ๊บ stick โอ้โห ไปละ ไปละ ไปต่อละ อ่ะ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้ว อีก สี่ร้อย กว่าบล็อก สี่ร้อย หน่อยๆ อ่ะ สี่ร้อยแล้ว สี่ร้อยแล้ว อีกนิดนึง จะถึงแล้ว เออ เราเจอไอ้นั่นด้วยเนี่ย ตอนที่เรา warp มาสำรวจก่อน เป็นไอ้ต้นไม้อะ ต้นไม้ที่มันมีของอะ อืม มาอีกสองร้อย ไปไป ร้อยกว่าๆแล้ว อ่า นี่ไง เห็นน้ำแข็งแล้ว เห็นน้ำแข็งแล้ว อ่า นี่นี่ โอ้โห อือหือ มันเกิดตอนเช้าเรื่องคืนวะ <laughs> ดีออกซี่ อ่า นี่นี่ ไอ้ต้นไม้ของ เรายังไม่ขุด ทางเข้าอยู่ไหนเนี่ย อ่ะอยู่นี่อยู่นี่ อ่ะเป็น Master Ball ได้ ไวโอวิป เออ <laughs> ทั้งมันทั้งมัน เอาไปใส่ตัวอะไรเนี่ย เอ้ยลาวาทำไมต้องมีลาวาตรงนี้วะ เอ้ยตัวนี้ไม่เอาไม่เอา อ่ะแปะตรงไหนดี ที่ตรงนี้แล้วกัน เราตรงนี้เป็นที่มั่น อ่ะ วางเตียงไว้ตรง นี้ อ่ะ เดินมาห้าสิบเมตร มาเรามาเปิด <laughs> Pixelmon Lucky Block กันดีกว่า มาเอาตรงนี้แหละ จึ๊บโอ้โหชาเมนเดอร์ อ่าไม่ได้ อันนี้อะไรเนี่ยปู ให้ตัวอะไรเนี่ย โอ้โหไม่ได้สองอันแล้วไอตัวนี้ ตัวนี้ขอขอขอจะ drop เพชรไหมเนี่ย มันเคย drop เพชรหน้าหรือว่ามันไม่ drop แล้วเนี่ย อ่ะ ปึ๊บ ตายไปไม่ตาย Ancient Power ไม่ drop แล้วอ่ะ drop Amethyst อ่ะ โอ้โหไลดอน ไอตัวนี้ตัวนี้ต้องหาที่ป่า jungle อ่ะยังไม่ได้อะไรดีๆเลย เนียดแมว เฮ้ยเอเลคิดเอเลคิดว่ะมันไม่มีเกิดนะเนี่ยเอเลคิด อือ ลิกอ้าวตาย เอเลคิด เอาค้างอีก <laughs> ทำไมเอเลคิดทำงี้ drop redstone ไว้อีก มา จึ๊บอ่าไม่เอา เกิดเมตากอสนี่เอาเลย อ่า เฮ้ยอะไรอ๋อเอมองก้า โอ้โหไอตัวนี้แมว อ่าบัตเทอร์บัตเทอร์บัตเทอร์ฟรี อุ้ย อ่าอีกแล้วเหรอ ในสแลชบายเราได้แล้วเราไม่สนแล้ว Hydro Pump ไม่โดน Hydro Pump เออ นี่นี่นี่ดับแว่นดำมาอีก อ่ะ จึ๊บเฮ้ยไอตัวนี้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 ที่ใส่กับหิน shiny เราที่เราซื้อมา อ่ะ จึ๊บ Quick Ball ได้ไหมเนี่ย บอลเดียวติดไหมเนี่ย หนึ่งสองสาม สี่โอเค เดี๋ยวเอาไปกลายร่างทีหลังแล้วกัน ไม่ได้เอา พี ซี มา โอ้โห โคตรใหญ่ ไม่เอาไม่เอา Water Shuriken เรามีเวลเยอะกว่านี้แล้ว อ่าไม่เอาทิ้งไว้เฮ้ยเดี๋ยวได้อะไรม่วงๆเฮ้ย shiny เฮ้ยไอตัวนี้มันเกิด shiny เฉยเลยเฮ้ยครูไทกาเอ็มเอาไงดี เอาช่างช่าง shiny แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวอะไรตั้งหนาวะเนี่ย เฮ้ยมันอยู่ตรงไหนอะ เลย จิกัสเกิดหรือเปล่าวะ หรือว่าดีออกซี่ตัวไหนเกิดตัวไหนเกิดโอ้โหโอ้โห เลกิจิกัสด้วย อ่ะเอาก็ได้วะ โอ้โหเมไอ้นั่นน้ำแข็งที่เป็นแท่ง มา ตัวใหญ่ว่ะ เล็กไป เออเจ็ดสิบไม่ได้ไม่เข้าอ่ะอัน Night Slash ก็ได้ Night Slash เอือโอ้โหแรง Water Shuriken เข้าไหมเนี่ย <laughs> ไม่เข้า Night Slash ดีกว่าไหม แอดอ่ะ Night Slash โอเคโอเคพอพอจิราชี่มา เกโคงแอร์ตายพอดี Thunder Wave อ่ะไปเลย Ultra Ball ปึ๊บมา ได้ไหมเนี่ยหนึ่ง สอง สาม อู้อ่ะหลุดอีกทีเดียวเอง Ultra Ball จึ๊บ เข้ามาอ้าวหลุดเลยว่ะ Ultra Ball เออเราไม่ซื้อเพิ่มเลยว่ะ แต่ช่างเถอะเรา warp ได้แล้วเพราะเรามาแล้ว อ่ะเดี๋ยวทีอาร์ต <laughs> Ultra Ball จึ๊บมา ได้ไหมเอามันเข้าไปในหัวเราอ่ะ อ่ะมีบอลอื่นไหมเนี่ยเอ้ย Heavy Ball ตัวมันใหญ่มันน่าจะหนักอยู่ <laughs> ใช่ไหม ลองสิ ได้ไหมโอ้ไม่ได้ไม่ได้ อ่ะ Ultra Ball แล้วกัน ปึ๊บมา โอเคหนึ่งสอง หลุดว่ะ อ่ะ Heavy Ball ดูสิได้แค่ไหน อ้าวมองไม่เห็นอีก โถ ได้ไหมได้ไหมโอ้ไม่ได้ว่ะ Ultra Ball Quick Ball เรายังเหลือพอเหลืออยู่ แต่เอามาทำไมตอนนี้ว่า Quick Quick Ball อ่ะเลโคซ่าไปแทงมัน Ultra Ball ปึ๊บมา หนึ่ง สอง หลุด Timer Ball ไปเลย <laughs> เออ turn ที่เท่าไหร่วะเนี่ยเอือ Timer Ball หมดแล้วอ่ะ Ultra Ball มา ได้ไหม โอ้ไม่ได้ว่ะ Ultra Ball <laughs> อ่า ได้ Ultra Ball ได้เถอะ ไม่ได้ อุ้ย Quick Ball ไหม <laughs> Quick Ball โอกาส Quick Ball ตอนนี้เท่ากับบอลธรรมดาแล้วครับ Quick Ball เออ อ่าฮิวสักหน่อย จึ๊บ เอือโอ้โหไม่ช่วยเลยฮิว อ่ะ Ultra Ball สองเท่าอ่ะจับได้เธอเลือดมันก็นิดเดียวติด Paralyze อีก เท่าโอ้โหไม่ได้ว่ะ เอ้ยยังรอดอยู่ยังรอดเลย อ่ะ จึ๊บมาเข้ามาเถอะ เข้ามาเถอะ โอ้ย กาดอน มีอะไรเบอร์รี่ใส่ให้มัน <laughs> โยนเบอร์รี่ให้มันกินทำให้จับง่ายขึ้นได้ไหมเนี่ย อ่ะ Ultra Ball ไปไม่เข้าอีก Ultra Ball โอ้โหเหลือนิดเดียวแล้วอ่ะ เหลือนิดเดียวแล้วอ่ะ Ultra Ball ทำมาเถอะ ต่อยพื้นอยู่นั่นแหละเออ Quick Ball Ultra Ball จะหมดแล้วอ่ะ พานี้จะจับตัวอะไรได้ไหมเนี่ย อ่ะ โอ้โห ดอนดอนเอ็กใช่นี่ดอนเอ็กธรรมดานี่หว่าอ่ะ ไป Ultra Ball ได้เถอะ หนึ่ง สอง หลุด อ้อยอ้อยอ้อย Ultra Ball เหลือนิดเดียวแล้วอ่ะ มาเถอะหนึ่ง สองหลุด ไม่มีฟอลฟอลสวิปอะหรืออะไรอะ ที่ตีเท่าไหร่ก็ได้แล้วแล้วเลือดมันจะเหลือแค่หนึ่งอะ อ่ะ สามลูกแล้วเนี่ย เหลือสามลูกแล้ว หลุดว่า เฮฟวี่มันธาตุอะไรวะ ธาตุอะไรวะไม่ได้ดูมาด้วย แอลไดบอลจับได้ไหมเนี่ย ลองดู อ่ะ อุตส่าห์มาจับธาตุน้ำ หนึ่งสองหลุด แม่งไม่น่าจะใช่ธาตุน้ำแน่ๆ เฮฟวี่บอล เทียบมา สองสาม หลุด อ้อย Ultra Ball ปึ๊บ Ultra Ball แม่งยังจับไม่ได้ หนึ่ง สองสามหลุดแน่นอนเอ้ยสี่ได้แล้วเออ แม่งกว่าจะได้โดนท้าสู้อีกอ่าแฟบิดไป ดับอะไรมาเนี่ยแมว มา ปาทิ้ง <laughs> ต่อต่อจะต่อไหวไหมเนี่ย อ่ะ ต่อสักหน่อยแล้วกัน โอ้โหจิ้งจอกเหรอ นี่อะไรดากอนโค อืมอีกทีนึง เปียเข้าให้ดับไอ้นี่มาแมว มาไหนๆก็จะหมดแล้วเอาให้หมดเลย โอ้โห อือหือไอ้นั่นตัวมิกุนี่มา <laughs> ถือไอ้นี่สองหัว เฮ้ย ไอ้เอ้า จับดีไหมเนี่ย จับดีไหมวะตัวมันเล็กอ่ะ แต่อยากได้ไว้ดูเล่น อ่ะสักหน่อย Shadow Claw เรียบร้อย <laughs> อ่ะ แมว แมว จึ๊บแมวตำนานไม่มาเลยวะ ช่างมัน มาแล้ว <laughs> แล้วกลับบ้านไปฮิวก่อนดีไหมเนี่ย เออเอาดูเลย เอาไอ้กล่องนั้นมาด้วย เอาไม่ได้อยู่นี่นี่หว่า อยู่ ดี ทู อ่ะฮิวก่อน จึ๊บไป อ่านมากี่นาทีแล้ววะเนี่ย ไม่ได้ดูด้วยอ่ะ น่าจะแค่นี้ก่อนแล้วกัน โอ้ตัวใหญ่เกือบจะสุดอะ เอ้ย Legendary อะไรอะ Desert Hill อีกละ อ่ะไหนดูซิตัวธรรมดามาเรากลายร่างไอ้นี่เลยดีกว่า เอาไอ้นี่ไปถ่ายรูปด้วยฮิว อ่ะ เทลเกติก ติง เราเอาไว้ตรงนี้หรือเปล่าเนี่ยอ่าไว้ตรงนี้ใช้นี่สโตน มากลายร่าง อ่าตรงนี้เลย อ่ะเอาไปเรียบร้อย กลายร่างซะจะเดินไปไหนล่ะ โอ้โหยืดยืดยืด อ่ายืด อ่าไปยืดตรงต้นเห็ดเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ต้นมันอ่ากลายร่างแล้วตัวนี้ขี่ได้ไหมไม่รู้อ่ะ เออขี่ได้ขี่ได้ขี่ในน้ำได้ไหมอยากรู้เอ้ยบินได้ไหม บินได้อีกเหรอยังอุตส่าห์บินได้อีก ขอลองในน้ำหน่อย อ่ะ ปึ๊บลงไป หลุดไหมหลุดว่ะ อ่ะ แป๊บหนึ่งนะ อ่ะตอนนี้ก็อัดไปแค่สิบหกกว่านาทีอยู่เลย อ่ะแล้วไปดูมาแล้วเดียซี่มันเกิดตอนกลางคืนว่ะ อ่ะเรามาหาสู้เทรนเนอร์แถวนี้รอกลางคืนแล้วกันเอ้า ไนสแลชอืม เออถ่ายรูปขอถ่ายรูปหน่อย เล็กเล็กกิจิกัส เออไปถ่ายที่นู่นดีกว่า อ่าคูไทกาเอ็ม อ่ะตรงไหนดีตรงไหนดี อืม มุมไหนสวยๆวะ เออ เราน่าจะถ่ายอยู่ตรงนี้ เอ๊ะตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ อ่ะปาไป โอ้โห <laughs> ตัวใหญ่ ตัวโคตรใหญ่ เอ้าจะไปไหนหรออ่ะ แล้วมันจะเดินไปไหนนะ หันหลัง หันหลังให้กล้องอีก อ่ะ อ่ะติดพระอาทิตย์ด้วยเดี๋ยวไปแต่งภาพเอา ติ๊บ โอเค เรียบร้อยมันหายไปไหนอะ อยู่ดีๆมันก็กลับเข้าบอลเฉยเลย อ่ะขี่ได้ไหมเนี่ยขี่ไม่ได้ <laughs> ฮะ มีตำนานกี่ตัวแล้ววะเอาไปเก็บ เออเราเอาตู้มาไหมเราไม่ได้เอาตู้มาเหรอ ลืมอีกแล้วอ่ะ ให้ลืมเอาตู้มา ตึ๊บ อ่ะไอ้นี้ขุดไม่ได้นะขุดแล้วกลายเป็นไอ้นั่นเลยอลูมิเนียมที่ตีแล้ว อ่ะตรงไหนเนี่ย เออเตียงเราอยู่ตรงนู้น อ่ะ แปะไว้ใกล้เตียงอ่ะใกล้มืดแล้วใกล้มืดแล้ว รอมืดอีกสักทีหนึ่ง จึ๊บ ยำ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  เอาเก็บไป เก็บไปสำหรับที่ ตำนานแยกไว้หน้านี้อ่ะ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ก็เป็นกึ่ง อันนี้เลจีไอ อ่ะ ไป เราได้มาอะไร หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าเก้าเก้าชนิดแล้ว เก้าเก้าชนิดนะไม่ใช่เก้าตัวเก้าตัวมัน ต้องนับตัวคุณเพิ่มถึงจะเรียกเป็นตัวได้ เอ้ยครูไทยไก่เอ็มอีกแล้วเหรอ อันนี้ยังไม่กลางคืนแม่งมาอีกแน่นอน แม่งมาอีกทีแน่นอน <laughs> ไหนอยู่ไหน อันนี้มันเล็กอยู่หาง่ายอยู่ อ่ะ นู่นเหรอ เอ๊ะ ไหนนอ อยู่ไหนเอ่ย ถ้าไม่เจอแปลว่าดีออกซี่ <laughs> ถ้าไม่เจอก็แปลว่าดีออกซี่ โอ้โหเพนกวิน เฮ้ย ดีออกซี่เหรอ อันนี้อะไรเนี่ยเพนกวินแมว ใช่ไหมดีออกซี่หรือ Regigigas วะ ตัวอะไรเกิด หาไม่เจอวะ หาไม่เจอวะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะใช่ไหมคู่ไทกะเอ็ม ตัวอะไรวะ มันมีอยู่สองตัว ตัวอะไรจะเกิด เล Regigigas มันต้องตัวใหญ่ดิมันต้องมองเห็นแล้ว ต้องมองเห็นแล้ว ดีออกซี่หรือเปล่าวะ อืม ยังไงดี ลองจอดเดินหา อ่ะ เก็บอะไรมานี่ ดีออกซี่ดีออกซี่ อยู่ไหนเอ่ยดีออกซี่ ดีออกซี่เล Regigigas วะ เอ๊ะหาหาหา มันหาไม่เจออ่ะ อืม มันอยู่ไหนวะ หาไม่เจอ เอ ตรงนี้อ่ะ ไม่ใช่ นี่ โอ้ยเรียน skill แมว อยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะ นู่นหรือเปล่าจุดจุดเดียวตรงนั้น ไม่ใช่ ตรงนู้นล่ะนี่ไม่ใช่ตรงนี้ นี่มีสองจุดสองจุดคือ โอ้ double เลย ฮะ หามันไม่เจอว่ะ ตัวอะไรกันแน่เนี่ย ลง mod เอ็กซเรย์มาเอ็กซเรย์หาเลยดีไหม อ่ะ ตึ๊บ ทิ้งไป ตัวอะไรมันเกิดอ่ะ ไม่รู้อ่ะ ตัวอะไรวะ เอ้านี่ไง ไอ้ไม่ใช่นี่ อันนี้เรามาแล้วมันไม่ไม่ใช่ตรงนี้ มันเกิดมาสองที่หรือเปล่า เกิดที่เดียว เอ้าทำไมตอนแรกมาไม่เห็นวะ เอ้างงเลย มาแล้วตอนแรกไม่เห็น ไป ไปเลยลุย ไฟ เปี้ยง เอาเล้ง เรียบร้อย ชาลิสาดรอปบล็อกไอรอนว่ะ เอามาครับตุ่ม ครับทำไมเราซื้อแล้ว ฮะ มันไม่น่าจะเกิดแล้วมั้ง เอ๊ะ เดียกซี่มันเกิดยากกว่า Regigigas นะ อืม ไม่น่าเกิดว่ะ ไม่น่าแล้วแหละ พระจันทร์อยู่ไหนเอ่ย อันนี้ใต้ เอทิตะวันตก นี่ออก อยู่กลางหัวแล้ว <laughs> เกือบกลางหัวแล้ว อ่ะ สู้เทรนเนอร์แล้วกัน จิ๊บ อ่า Ancient Power Ancient Power ไป พิจัตอ่ะ ไอ้นี่ท่านี้แล้วกัน พิจัตโต เจ๊ไป ซูแบท ซูแบทต้องเจอไฟ มันไม่เกี่ยวหรอก <laughs> อ่ะ เอาเล้งมา โอเค ไฟไหม้ป่าวะ ไฟไหม้ป่า เออ ให้มันไหม้ไปซะ จะได้มองเห็นง่ายๆ อ่ะ นี่มาพิสูจน์ว่ามันตัดไม่ได้ ต้องใช้ขวานเหล็กเท่านั้นว่ะ โอ้โห ตัดช้าว่ะ เออหือ โอ้โห เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย มันไม่เป็นไรเลย นี่มันต้นไม้ ต้นไม้ ต้นไม้ที่แข็งที่สุดในโลกหรือเปล่าเนี่ย อ่ะ มาลองสิ เอ๊ะ หรือว่าเราไปปรับอะไรเล่นวะ ขอลองดูครับ อ่ะ นี่ไงเราไปปรับอะไรเล่นไว้จริงด้วย <laughs> มันเลยเป็นอย่างนี้ อ่ะ ไอตัวนี้ ไอตัวผี มันไม่เชิงผีหรอก แต่หน้ามันนะ อ่ะ โยนต้นไม้ทิ้งไป ตัดเสร็จก็โยนทิ้ง ไฟ <laughs> ไฟมันไม่ มันไม่กระพือ <laughs> เราไปปรับอะไรเล่นไม่รู้ ช่างมันเถอะ ก็ดีแล้วแหละ ไม่กินสเปคมาก อ่ะ ไม่น่าเกิดแล้วว่ะ อืม จะเช้าหรือยังเนี่ย ไปทางตก ตก อีกสักพักหนึ่งอ่ะ อ่ะ part นี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด Like และกด subscribe กันด้วยนะ วันนี้ไปแล้ว ผมซับอยู่ซ้ายบนเหมือนเดิม ไปแล้ว บ๊ายบาย เย้